รถครอบครัว7ที่นั่งผ่อนถูกของแถมเพียบออปชั่นครบครันจัดมาให้ลูกค้าแล้วค่ะ
กับ MITSUBISHI PAJERO Sport 2.4 GLS ปี 2017 กับราคาเพียง 688,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ระบบฉีดล้างไฟหน้า ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ลูกค้าพร้อม
ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับเบาะหนัง 7 ที่นั่ง เครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีน ควบคุมสั่งการได้ผ่านพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ปุ่ม push start มีระบบโซน่า ระบบเกียร์ออโต้ ปรับแยกเป็น manual ได้ ระบบเบรกไฟฟ้า
แอร์ระบบออโต้ ปรับแยกอิสระ เย็นสบายทั่วคันถึง 8 จุด เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังพร้อมกล้อง 360 องศารอบคัน จะครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่รับรองได้คันนี้ไปแฮปปี้กันทุกคน
ที่สำคัญนะคะ ฟรีทุกค่าดำเนินการพร้อมบริการดูแลหลังการขายครบวงจรง่าย ครบจบทุกอาชีพต้องที่โอเคออโต้เซลเท่านั้นค่ะ